เดี๋ยวผมพาไปที่จังหวัดสุโขทัยกับกิจกรรมดีๆกิจกรรมนี้เนี่ยผมประชาสัมพันธ์ให้กับทางจังหวัดเรื่อยๆเพราะว่าเห็นความสำคัญเนื่องมาจากว่าท่านผู้ชมเองสามารถไปใช้บริการได้ในพื้นที่ใกล้เคียง อย่างเช่นจังหวัดเคลื่อนที่นะครับซึ่งจังหวัดสุโขทัยนำหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเองออกหน่วยเคลื่อนที่ให้บริการประชาชนที่บ้านด่านลานหอยครับ นายสุชาติทีฆสุขรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยเป็นประธานในพิธีเปิดงานปกป้องสถาบันสำคัญของชาติเพื่อเสริมสร้างความสมานฉันท์โครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวจังหวัดสุโขทัยและโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ซึ่งจังหวัดสุโขทัยได้บูรณาการหน่วยงานภาครัฐและเอกชนจัดที่โรงเรียนบ้านวังโคนไผ่หมู่ที่ 4 ตำบลวังน้ำขาวอำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัย มีการมอบประกาศกิตติคุณให้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้านตามโครงการ 1 หมู่บ้าน 1 เดือน 1 ผลงานของอำเภอบ้านด่านลานหอยมอบเงินสงเคราะห์เด็กมอบสิ่งของช่วยเหลือประชาชน โดยภายในงานครับได้มีการเอาหน่วยของหน่วยงานภาครัฐเนี่ยเหล่ากาชาดจังหวัดสุโขทัยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชนจัดบูธให้บริการประชาชนรวมจำนวนกว่า 40 หน่วยงานให้ประชาชนได้เข้าถึงบริการของภาครัฐได้อย่างสะดวกรวดเร็วและช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปติดต่อราชการ โดยมีประชาชนในพื้นที่อำเภอบ้านด่านลานหอยเดินทางไปรับบริการกันเป็นจำนวนมากเลยล่ะครับ
นอกจากนี้ครับการลงพื้นที่แบบนี้นะฮะก็ยังเป็นการไปรับทราบปัญหาความเดือดร้อนความต้องการของประชาชนในพื้นที่อำเภอบ้านด่านลานหอยอย่างเช่นเรื่องของการขาดแคลนแหล่งน้ำในการอุปโภคบริโภคปัญหาการขาดแคลนไฟฟ้าแสงสว่างบริเวณสาธารณะในชุมชนแล้วก็ถนนซึ่งจะนำไปพิจารณาเพื่อแก้ไขปัญหาบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่ต่อไปด้วยครับ
ก็จะเห็นได้ว่า 3-4 โครงการที่นำลงไปให้บริการพี่น้องประชาชนนะครับอย่างเช่นโครงการ แพทย์เคลื่อนที่พอสวจังหวัดสุโขทัยเองโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุข2โครงการนี้เองเนี่ยท่านผู้ชมดูภาพกันเถอะก็จะมีบริการต่างๆให้กับพี่น้องประชาชน
ครับ
อยากได้กล้าพริกไปในงานก็มี
คือค่อนข้างจะครบวงจรเพราะว่าจะมีหน่วยงานในสังกัดของจังหวัดเนี่ยนะฮะเขาก็จะเอากิจกรรมเด่นหรือว่าบริการต่างๆที่เขาทำอยู่แล้วเนี่ยลงไปในพื้นที่ด้วย
ครับ คือเรียกง่ายๆว่ายกสารกลางไปหาท่านนั่นแหละ
ใช่
ใช่ไหมฮะหลายหน่วยงานเนี่ยก็มีน้ำหมักพอดอมาแจกพัฒนาที่ดินมีปัญหาเรื่องตกงานไปจัดหางานมีความเรื่องยุติธรรมไปการไกล่เกลี่ยยุติธรรมเองก็ลงพื้นที่
ครับ อย่างเงี้ยพาณิชย์ธงฟ้า
ใช่ใช่อันนี้สำคัญสุดเพราะอะไรรู้ไหมน้ำมันถูก
สินค้า ครับ
น้ำปลาถูกของอุปโภคบริโภคพื้นฐานถูกมีน้ำตาลทรายถูกและไข่ไก่นาทีทองผมชอบมากกับโครงการนี้นะครับ